กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านคนครับกับผมเช่นเคยเอฟชนายุแล้วก็สเก็ตฟุตบอลนะครับแบบนี้เป๊ป กวาร์ดิโอล่าจะว่ายังไงครับ โรนัลโดเซียเซเว่นไม่ปิดโอกาสย้ายมาช่วยแมนซิตี้ที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับตอนนี้ฟอร์มแมนซิตี้กำลังย่ำแย่นะคริสเตียโนโรนัลโดสตาร์ของอัลนาเซอร์ไม่ปิดโอกาสย้ายมาร่วมทีมแมนซิตี้ในช่วงตลาดหน้าหนาวนะครับพร้อมแสดงความเชื่อมั่นว่าอาลีร่วมเมืองแมนเชสเตอร์เนี่ย จะกลับมาแข็งแกร่งอีกครั้งแน่นอนนะ วันศุกร์ที่ผ่านมาโรนัลโดในวัย 39 ปีขึ้นเวทีงาน Globe Soccer Award ที่ดูไบนะครับแล้วพิธีกรก็ยิงคำถามถึงโอกาสการย้ายไปที่แมนซิตี้ช่วงเดือนมกราคมนี้ พี่โดเนี่ย ก็เปิดใจเลยบอกว่า โลกฟุตบอลแบบนี้คุณไม่มีทางรู้เลยว่าอะไรจะเกิดขึ้น พิธีกรในงานน่ะเน้นย้ำว่าโรนัลโดไม่ได้ปฏิเสธความเป็นไปได้ในการย้ายไปซบเอติฮัดสเตเดียมซึ่งนักเตะเองตอบสนองด้วยเสียงหัวเราะและไม่มีการขยายความต่อ ทางฝั่งของแมนซิตี้ของเป๊ป กวาร์ดิโอล่าเนี่ยกำลังอยู่ในช่วงย่ำแย่ชนะแค่1จาก12นัดหลังสุดทุกรายการและโรนัลโดให้คำแนะนำเพิ่มเติมบอกว่า แต่ละทีมมีทั้งช่วงเวลาที่ดีและแย่ซิตี้กำลังเจอช่วงเวลาที่แย่แต่ผมมั่นใจ 100% ว่าพวกเขาจะกลับมาได้ ผมคิดว่าทีมใหญ่และผู้เล่นระดับสตาร์ทั้งหลายมีความฉลาดพอจะรู้ว่าอะไรคือปัญหา เป๊ปคือโค้ชที่เฉียบแหลมมากดังนั้นเขารู้ปัญหาและจะพาทีมกลับมาได้อย่างที่เคยทำเป็นประจำ อันนี้คือสิ่งที่ทางด้านของเป๊ป กูเดล่านะครับอันนี้คือสิ่งที่โรนัลโดได้ออกมาพูดได้ออกมาเปิดใจนะถึงประเด็นของแมนซิตี้ที่ฟอร์มตอนนี้โอ้โหระส่ำระสายหาชัยชนะไม่เจอ ขาดความมั่นใจเพียบเพิ่มเลยนะครับ ทำให้ฟอร์มของทีมมันไม่สวยหรูนะตอนนี้ก็ต้องรอดูในลักษณะที่ค่อนข้างจะ ต้องดูครับว่าจะแก้เกมแบบไหนรูปแบบการเล่นจะเปลี่ยนไปรวมไปถึง ความมั่นใจอะไรต่างๆเนี่ยจะเรียกกลับมาได้ไหมนะครับสำหรับเป๊ป กูเดล่าแล้วก็แมนซิตี้อันนี้คือคำแนะนำของโรนัลโดแล้วก็การพูดหยอกเล่นกันว่า ไม่ปิดโอกาสนะที่จะโยกย้ายมาเล่นที่แมนซิตี้ในเดือนมกราคมนี้ครับมันก็พอมีความเป็นไปได้หรือเปล่าอะไรอย่างนี้ เพราะว่าสัญญากับอัลนาเซอร์ก็อาจจะเหลือแค่6เดือนแล้วสำหรับทางคริสเตียโนโรนัลโดนะครับซุปเปอร์สตาร์ของอัลนาเซอร์ซุปเปอร์สตาร์ของโปรตุเกสในวัย39ปี ถือว่าเป็นไอคอนเลยนะครับไอคอนของโปรตุเกสแล้วก็นักฟุตบอลหลายๆคนนะครับ เดี๋ยวเราไปตามประเด็นข่าวสารของเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนกันต่อนะครับเรอัลมาดริดมั่นใจเพิ่มอีก นะว่าจะเซ็นฟรีเทรนต์อาร์โนจากลิเวอร์พูลได้แน่ๆนะครับถือว่าเป็น ประเด็นที่เอามาพูดถึงที่เอามาหยิบยกมาเล่นกันยาวๆเลยประเด็นของเทรนต์อาร์โนแต่ตอนนี้กำลังมาแรงนะครับสโมสรเรอัลมาดริดนะครับเริ่มมีความมั่นใจมากขึ้นเรื่อยๆว่าพวกเขาเนี่ยจะสามารถคว้าตัวเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนได้และหวังว่าเทรนต์อาร์โนจะย้ายมาร่วมทีมแบบไม่มีค่าตัวในช่วงซัมเมอร์หน้า มันมีการคาดเดาอย่างต่อเนื่องเกี่ยวกับอนาคตของเทรนต์อาร์โนตลอดช่วงฤดูกาลส่วนใหญ่นะครับและแบ็คขวาอย่างเทรนต์อาร์โนเองก็แสดงให้เห็นเลยว่า จะไม่เพิ่มข่าวลือนี้ด้วยการแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับสถานการณ์นี้ด้วยตัวเอง แต่เรอัลมาดริดครับแชมป์ยุโรป 15 สมัยรอคอยอย่างใจจดใจจ่อตั้งแต่เทรนต์เข้าสู่ช่วง 12 เดือนสุดท้ายของสัญญา และรายงานอย่างเดลิเมลก็เข้าใจว่าพวกเขากำลังเริ่มวางแผนสำหรับชีวิตให้กับเทรนต์อาร์โนแล้วสำหรับเรอัลมาดริดนะครับ การที่เมื่อวานครับมาก้าหนังสือพิมพ์ที่เรียกได้ว่าเป็นสื่อของมาดริดเนี่ยลงหน้าหนึ่งก็บอกว่าเทรนต์อาร์โนเนี่ยต้องการเซ็นสัญญากับเรอัลมาดริดนะครับ แหล่งข่าวใกล้ชิดกับลิเวอร์พูลยืนยันว่าตอนนี้ยังไม่มีการบรรลุข้อตกลงอะไรกันเกิดขึ้น และเป็นที่เข้าใจว่าจนถึงปัจจุบันนี้การติดต่อเกี่ยวกับอนาคตของนักเตะมีเพียงลิเวอร์พูลเท่านั้น แต่ว่าในเมืองหลวงของสเปนเนี่ยก็ยืนยันว่าเทรนต์อาร์โนครับต้องการความท้าทายใหม่ภายใต้การคุมทีมของคาร์โล อันเชลอตติ สถานการณ์ของลิเวอร์พูลมีความกดดันสูงนะเพราะพวกเขาเนี่ยอาจจะต้องเสียทรัพย์สินเชื่อกว่าประมาณ 80 ล้านปอนด์ครับ โดยที่บอกว่าถ้าเสียไปแล้วเนี่ยไม่ได้กลับคืนมาแน่นอนนะก็คือเทรนต์อาร์โน วิธีเดียวที่ลิเวอร์พูลจะสามารถทำเงินจากเทรนต์อาร์โนได้คือการขายเขาออกไปในตลาดมกราคมนี้นะครับแต่โอกาสที่จะเกิดขึ้นนั้นแทบไม่มีเลยเพราะว่ามาดริดเองก็มองว่าการเจรจาที่มันยืดเยื้อออกไปนั้นเป็นโอกาสที่จะได้ตัวเทรนต์อาร์โนมาแบบฟรีๆด้วย ลิเวอร์พูลเนี่ยจะพยายามรั้งเทรนต์อาร์โนด้วยการเสนอสัญญาฉบับใหม่ต่อไปและจนกว่าจะมีการตกลงสัญญาล่วงหน้ากับสโมสรอื่นซึ่งก็ยังไม่มีความแน่นอนพวกเขาก็จะยังคงพยายามต่อไปนะสำหรับลิเวอร์พูล แน่นอนว่าอเล็กซานเดอร์อาร์โนจะไม่ยอมพูดอะไรถึงเรอัลมาดริดและยังคงมุ่งมั่นกับสโมสรในดวงใจของเขาในฤดูกาลนี้อย่างลิเวอร์พูล แต่ข่าวจากสเปนเองก็คือมาดริดเนี่ยเริ่มมีความมั่นใจมากขึ้นว่าพวกเขาจะสามารถล่อใจให้เทรนต์เนี่ยย้ายมาร่วมทีมได้หากเทรนต์ตัดสินใจที่จะออกมาจากลิเวอร์พูลนะครับ ดาวเตะอย่างเทรนต์ครับมาอยู่กับลิเวอร์พูลเมื่ออายุ 6 ขวบลงเล่นให้กับทีมชุดใหญ่ไปแล้ว 332 เกมคว้าถ้วยรางวัลใหญ่มาได้หมดแล้วครับรวมถึงยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแล้วก็พรีเมียร์ลีกอังกฤษ ก็คือว่า ได้หมดแล้วแหละกับลิเวอร์พูลสำหรับถ้วยรางวัลนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่นี่เลยครับ เขาเรียกว่าอะไร ข่าวสารรวมไปถึงสถานการณ์ของนักเตะ การเปลี่ยนเส้นทางชีวิตครั้งใหญ่ นะโยกจากพรีเมียร์ลีกไปลาลิกาสเปน มันเริ่มมีมูลขึ้นมาแบบเดี๋ยวมันก็มีความชัดเจนขึ้นมาเรื่อยๆนะเพราะว่ายิ่งเข้าใกล้ กฎบอสแมนเท่าไหร่เนี่ย มันก็จะทำให้อนาคตของเทรนต์เนี่ยเริ่มกระจ่างแจ้งมากยิ่งขึ้น เริ่มตั้งแต่วันที่ 1 มกราคมเป็นต้นไปครับสถานการณ์ของเทรนต์มันอาจจะเปลี่ยนไปแล้วก็ได้ เพราะว่า 1 มกราคมเขาสามารถเจรจาล่วงหน้ากับสโมสรต่างแดนได้ทันที นะครับ ก็ต้องมารอดูเนาะการเกลี้ยกล่อมของมาดริดแล้วก็การพยายามจะต่อสัญญาใหม่ของลิเวอร์พูลนะครับ ผมเป็นแฟนบอลเรอัลมาดริดนะประธานฟุตบอลสเปนคนใหม่ลั่นพร้อมช่วยเปเรสนะครับ ราฟาเอล ลูซานครับประธานคนใหม่ของสมาพันธ์ฟุตบอลสเปนเปิดเผยว่าเขาคือแฟนบอลตัวยงของเรอัลมาดริดและเสนอตัวพร้อมให้การช่วยเหลือฟลอเรนติโน เปเรสประธานสโมสรมาดริดอย่างเต็มที่ ลูซานได้รับเลือกแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งไปเมื่อช่วงกลางเดือนโดยเอาชนะอีกหนึ่งแคนดิเดตอย่าง ซาลวาดอร์โกมานะครับด้วยคะแนน 90-43 เสียง ผู้บริหารวัย 57 ปีคนนี้ชนะเลือกตั้งได้ไม่นานครับให้สัมภาษณ์ถึงความสัมพันธ์กับราชันชุดขาวมาดริดก่อนทีมอันเช่เนี่ยลงแข่งคว้าแชมป์อินเตอร์คอนติเนนทัลคัพที่กาตาร์นะครับ ลูซานก็เริ่มกล่าวเลยบอกว่า หลังจบนัดชิงผมจะพยายามเข้าพบท่านประธานฟลอเรนติโน เปเรสเพื่อเสนอตัวพร้อมช่วยเหลือเขาอย่างเต็มที่ ผมรู้จักฟลอเรนติโนมาหลายปีพวกเราเป็นแฟนบอลมาดริดต่างมีความสุขมากกับผลงานที่เขาทำเพื่อสโมสรอันยิ่งใหญ่ ในเวทีระดับโลกเรอัลมาดริดคือตัวแทนที่ดีที่สุดของเรา เราอาจเคยชินกับเรื่องนี้ไปแล้วแต่สิ่งที่สโมสรนี้ทำได้ยังคงเป็นผลงานที่ยากมาก ทั้งนี้ทั้งนั้นเราต้องบอกว่าลูซานกำลังอุทธรณ์โทษแบนห้ามมีส่วนเกี่ยวข้องกับวงการฟุตบอล 7 ปีข้อหาประพฤติหน้าที่โดยมิชอบระหว่างเป็นประธานองค์ระดับท้องถิ่นนะครับ ศาลสูงแดนสเปนครับกำหนดพิจารณาคดีเนี่ยต้นเดือนกุมภาพันธ์ซึ่งหากแพ้อุทธรณ์ครับลูซานจะไม่ได้อยู่ในตำแหน่งต่อไปแต่ทนายความของเขาแสดงความมั่นใจว่าจะชนะแน่ๆนะครับโอ้โหก็รอดูแล้วกันเนาะ ตอนที่ข่าวสารของรัสมุสฮอยลุนกันหน่อยครับโอ้โหล่าสุดฮอยลุนออกมาสวนแฟนบอลรายหนึ่งครับโดนวิจารณ์มาที่แมนยูเพราะว่ามีเอเย่นคนเดียวกับทางเอริกเทนฮากนะครับ รัสมุสฮอยลุนครับทักข้อความตอบโต้แฟนบอลรายหนึ่งนะครับหลังโดนวิจารณ์เชิงลบและกล่าวหาว่าได้มาอยู่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยเพราะใช้เอเจนซี่เดียวกับเอริกเทนฮากอดีตกุนซือแมนยู ดาวเตะวัย21 ปีอย่างฮอยลุนยังไม่สามารถรักษาความคงเส้นคงวาได้ตั้งแต่ย้ายออกจากอตาลันตามาอยู่กับแมนยูในปี 2022 โดยยิงไป 23 ประตูจากการลงสนาม 64 นัดรวมทุกรายการนะครับ เขาโดนวิจารณ์ต่างๆนานา แต่กับแฟนบอลรายหนึ่งครับทางด้านของหัวหอกชาวเดนมาร์กอย่างฮอยลุนโดนตำหนิผ่านโซเชียลมีเดียอย่างรุนแรงหลังจบเกมที่แมนยูบุกแพ้วูฟวันเดอเรอร์สไป 2-0 บัญชีอินสตาแกรมชื่อว่า United Fami นะเอาถ้าอ่านผิดขอไปด้วยนะครับ แคปข้อความจากแอคชื่อว่าซุกฟรนอฟมิโนฟนะครับท่านผิดก็ขอไปด้วย ซึ่งบอกว่าฮอยลุนมาอยู่กับทีมนี้เพราะเขาใช้เอเจนซี่เดียวกับเอริกเทนฮากเท่านั้นแหละไม่ใช่เพราะความสามารถทางฟุตบอลอะไรหรอก ทุกคนรู้เรื่องนี้แต่ก็ยังเชื่อว่าเขาเป็นดาวรุ่งที่จะก้าวขึ้นมาได้เขาเป็นส่วนหนึ่งของเรื่องอื้อฉาวในวงการฟุตบอลที่ใหญ่ที่สุดในศตวรรษนี้72 ล้านปอนด์นะคุณ เอริกเทนฮากเนี่ยควรโดนพิจารณาคดีในศาลจากการเซ็นสัญญารัสมุสฮอยลุนจับเขาเข้าสังเตแล้วโยนกุญแจทิ้งไปเลยถ้ากองหน้าหมายเลข9ของคุณขึ้นชื่อเรื่องการบ่นพร่ำเพรื่อใส่กองหลังคุณรู้ตัวเองกำลังเจอปัญหาแล้วการสัมผัสบอลที่กระเด้งราวกับแทรมโพลีนและการขาดความสามารถในการครองบอลด้วยล่ะค่าตัว72ล้านปอนด์ดูไร้ค่าเหลือเกิน โพสต์นี้ถูกแฟนบอลแมนยูด้วยกันเองครับวิจารณ์ไม่น้อยเหมือนกันและฮอยลุนเองก็ไม่ยอมทนฮอยลุนเนี่ยก็ทักข้อความตอบกลับไปตามในภาพเลยฮอยลุนบอกว่า สวัสดีผมคิดว่าโพสต์ของคุณค่อนข้างรบกวนจิตใจนะ คุณมีสิทธิ์แสดงความคิดเห็นแต่กรุณาหยุดพูดสิ่งที่คุณไม่รู้อะไรเลยดีกว่าแค่นี้แหละ ซีซั่นนี้ครับฮอยลุนทำไป7ประตูและอีก1แอสซิสต์จากการลงสนาม21เกมรวมทุกรายการนะครับก็ถือว่า เรียบร้อยนะครับก็ถือว่ามีการโพสต์คอมเมนต์ใส่กันแล้วก็ฮอยลุนเนี่ยก็ทักข้อความไปตอบโต้นะครับบอกว่าถ้าคุณไม่รู้เรื่องเนี่ย คุณอย่าพูดดีกว่า นะ